และวันนี้นะคะโบพาคุณผู้ชมค่ะมาชมโครงการ The Symphony ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ในซอยนวมินทร์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ค่ะ เดินทางง่ายสะดวกสบาย เพราะว่าอยู่ใกล้กับเลียบทางด่วนรามอินทรานั่นเองค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะจะเป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สาม ชั้นค่ะ แวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย อย่างที่บอกไปว่าอยู่ใกล้เลียบทางด่วนรามอินทราเพราะฉะนั้นมีทั้งร้านค้าร้านอาหารค่ะ มีโซนให้ช้อปปิ้งมากมายเลยในฝั่งนี้ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ โครงการนี้อยู่ใจกลางชุมชนค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย ส่วนบ้านหลังที่เราพาไปชมกันวันนี้นะคะ บ้านนี้งบประมาณจำกัดก็สามารถเป็นเจ้าของได้ไม่ถึง สี่ ล้านบาทค่ะ เป็นเจ้าของทาวน์โฮมไซส์ขนาดใหญ่ได้ ในบ้านจะเป็นยังไง ตามเข้าไปชมกันค่ะ และนี่ค่ะคือบ้านหลังที่โบจะพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะ บ้านนี้จะเป็นทาวน์โฮมขนาด สาม ชั้นด้วยกันค่ะ ขนาดพื้นที่ ยี่สิบจุดห้า ตารางวา มี สาม ชั้นนะคะ แล้วก็มีถึง สี่ ห้องนอนค่ะ และ สี่ ห้องน้ำด้วยกัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ จะอยู่บนถนนเมนหลักของโครงการเลยนะคะ หาไม่ยากค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ เข้ามาจากรั้วค่ะ สามารถจอดรถยนต์ในบ้านได้ หนึ่ง คันด้วยกันค่ะ ส่วนด้านในตัวบ้านเลยนะคะ เขาจะมี built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้บางส่วนอย่างชั้นวางทีวี แล้วก็มีติดม่านติดมุ้งลวดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนด้านหลังของตัวบ้านนะคะ จะมีส่วนพื้นที่ของการต่อเติมที่เป็นครัวไทยค่ะ ปูพื้นแล้วก็ทำหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วย บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ จะมีหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย เดี๋ยวเราตามขึ้นไปชมชั้นสองกันต่อค่ะ ชั้นสองนะคะ จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนด้วยกันค่ะ จะมีห้องนอนนะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านและก็ด้านหน้าค่ะ เริ่มแรกเลยเดี๋ยวโบพาไปชมค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ห้องนอนแรก ห้องนอนนี้นะคะ พื้นที่กว้างวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ค่ะ และก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วย เช่นเดียวกันกับด้านหน้าของตัวบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม ด้านหน้าของตัวบ้านอีกหนึ่งห้องนอนของเรา พื้นที่กว้างนะคะ ตามขนาดหน้าบ้านเลยค่ะ ห้องนี้จะใหญ่กว่าวางเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ แล้วก็สามารถ built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้ ของเดิมที่มีมาอยู่แล้วค่ะ ก็จะมีโต๊ะทำงานนะคะ หรือว่าจะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ แล้วก็ลึกเข้าไปในตัวห้องค่ะ จะมีส่วนที่เป็น walk-in closet ค่ะ ก็จะทำเป็นตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งห้องน้ำในตัวค่ะ และปิดท้ายกันที่ชั้นสามนะคะ ชั้นสามจะมีสองห้องค่ะคุณผู้ชม ห้องแรกจะอยู่ในส่วนของด้านหน้าของตัวบ้านเลยค่ะ ห้องด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ เหมาะสำหรับทำเป็นห้องพระเลยค่ะ เป็นกระจกรอบห้องนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เป็นมุมที่หันไปหน้าบ้าน เหมาะสำหรับทำเป็นห้องพระแน่นอนค่ะ ส่วนด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็มีอีกหนึ่งห้องค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมี built-in furniture ไว้ให้บางส่วน และที่สำคัญห้องนี้ใหญ่มากๆเลย มี walk-in closet แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการเดอะซิมโฟนี โดยเริ่มต้นจากตลาดปัฐวิกรณ์ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนนวมินทร์ประมาณ สองจุดเก้า กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยนวมินทร์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ขับตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
เป็นยังไงคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ชม อี พี นี้แล้วสนใจบ้านหลังนี้อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์แชทมาหาพวกเราได้ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ สาม ช่องทางของเราเลยทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ และบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ อีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดรีบดาวน์โหลดวันนี้เลยค่ะ เพราะว่าในแอปนี้นะคะ เราได้รวบรวมทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกมากกว่า สองพัน รายการเลยค่ะ ง่ายเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้น หรือว่าอยากจะนัดชมทรัพย์ก็สามารถจิ้มไปได้เลยค่ะที่แอปพลิเคชันของเราตรงนี้ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย